สาเหตุที่พวกเรา ทุกข์ พวกเราวุ่นวาย พวกเราเครียด พวกเราเจ็บไข้ได้ป่วยอันเกิดจากความทุกข์ความเครียดนี้ ก็เพราะว่า พวกเราไม่เข้าใจธรรมชาติของจิตของตัวเอง พวกเราไม่เคยรู้จักจิตของตัวเองเลย พวกเรา ไหลไปกับความคิดนึกและก็อารมณ์ โดยที่เราไม่ตระหนักรู้ ไม่รู้สึกตัว นี่แหละจึงเป็นเหตุให้พวกเรา พ้นทุกข์ พ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดไม่ได้ พระพุทธเจ้าพระองค์ถึงเน้นให้พวกเรา เจริญ สติปัฏฐาน คือ มันตระหนักรู้ มันรู้สึกตัว ให้เห็นว่าความคิดนึกอารมณ์นี้ เขาเป็น มายาหลอกลวง เขาเป็นธรรมชาติที่ไม่ได้มีตน มีตัวอยู่จริง